ฝรั่งชวนไปที่บ้านเขาในต่างประเทศนะคะก็จะไม่พูดถึงว่าได้วีซ่าอะไรแบบไหน ติ้งต่างว่าไปได้ก็แล้วกันนะคะ คุณไม่ได้เป็นคนที่มีเงินที่จะช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองในเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดแบบทำให้คุณอยากกลับบ้าน ไม่อยากอยู่ต่อตามกำหนดนะคะ แนะนำเลยนะ แต่คุณจะทำหรือไม่ทำแล้วแต่นะ คุณบอกฝรั่งว่า ฉันต้องการตั๋วแบบไปกลับ และต้องการแบบที่เลื่อนวันกลับได้ด้วย ถ้าฝรั่งบอกว่าทำไมล่ะ เธอก็อยู่กับฉันไปก่อน อย่างน้อยก็3 เดือน เธออยู่ได้3 เดือน อันนี้สมมตินะคะ เพราะโบ๊ทก็ไม่รู้ว่าประเทศไหนเป็นยังไงนะ ถ้าฝรั่งไม่ยินยอมนะคะ เราก็ให้เหตุผลเขาไปก่อนไง ก็เผื่อไง เผื่อฉันอยู่ไม่ได้ ฉันไม่ชอบ บอกไปเลยค่ะ ตรงๆ คุณยังไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะคะ คุณไม่ต้องไปตามใจเขาเยอะ เอาความปลอดภัยเราอะเยอะ ถ้าฝรั่งไม่โอเคด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ คุณไม่ต้องไปหรอกค่ะ ปฏิเสธเขาซะ แล้วคุณยังจะติดต่อกับเขาอยู่หรือเปล่า ก็แล้วแต่ใจเธอเลยนะจ๊ะ ถ้าฝรั่งไม่ให้ตั๋วนะคะ ขอเป็นเงินเข้าธนาคารเราไว้ หรือเป็นเงินที่เราเก็บเอาไว้ ให้เพียงพอสำหรับซื้อตั๋วกลับบ้านได้ด้วยตัวเองนะคะทำยังไงให้ตัวเองมีหนทางในการซื้อตั๋ว มีตั๋วกลับบ้านได้ ในเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าจะเจอแล้ว อยู่ต่อไม่ไหวจริง ๆ นะคะ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ แล้วแต่เลย